วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงมันลอยกระทงจิกกิ้ว เฮ้ยข้าวฟ่าง ข้าวฟ่าง
อืม
ลอยกระทงปีเนี้ยไปกับใครอ่ะ
อ๋อ ยังไม่รู้เลยอ่ะ
นี่ไปกับฉันปะ
ไป
ดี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 
พี่แก้วไปด้วยกันไหมคะ เอ๊ะหรือว่าอยากไปสวีทกันสองคนคะ
ข้าวฟ่าง
ฉันลืมไปอ่ะ ขอโทษพี่แก้วนะคะข้าวฟ่างไม่ได้ตั้งใจค่ะ ไม่เป็นไรเลยจ้ะ พี่ทำเสร็จพอดีเลย ฝากข้าวฟ่างดูด้วยนะ
ข้าวฟ่างพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย
นี่
ไม่เรื่อง
สงสารพี่แก้วจังเลยอ่ะ ก็เป็นเพราะผู้ชายอย่างพวกเธอเนี่ยแหละถึงทำให้ผู้หญิงต้องมาเป็นทุกข์
นี่เธออย่าเหมารวมดิว่าผู้ชายทั้งโลกเป็นอย่างคุณภาคภูมิเขาอะ
ก็ไม่รู้อ่ะที่ฉันเห็นมันวุ่นวายอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะผู้ชายหรอกเหรอ
นี่ ลืมไปแล้วเหรอว่าคุณโสภิตแฟนเก่าคุณภาคภูมิอะ เขาเป็นผู้หญิงแถมเขายังสร้างเรื่องวุ่นวายตั้งมากมาย
อย่างนี้เขาเรียกว่าหญิงร้ายชายโฉดถ้าเป็นข้าวฟ่างนะ ข้าวฟ่างหย่ามาตั้งนานแล้ว
ก็นั่นน่ะดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่แก้วอะก็ทนอยู่ได้ยังไง
ความรักไงจ๊ะยอด ที่ทำให้พี่มีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันเนี้ย ถ้าเรารักใคร เราก็อยากเห็นคนที่เรารักมีความสุข
ทั้งๆที่เขาทำกับครูขนาดนี้เหรอครับ ผมว่าคุณภาคภูมิอะ ไม่สมควรที่จะได้รับความรักจากครูเลยนะครับ
ผู้หญิงเรานะจ๊ะยอด ถ้าลงได้รักใครแล้วจะให้ตัดความรู้สึกนั้นออกไปมันยาก แค่เห็นเขามีความสุข พี่ก็มีความสุขแล้วล่ะ
แต่ว่าหน้าตาของครูอะ ดูไม่เหมือนคนที่มีความสุขเลยนะครับ
ชีวิตพี่นะ มาไกลกว่าที่หวังไว้เยอะ ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ถ้ามันต้องแลกกับความสุขเล็กๆน้อยๆที่พี่เคยได้รับจากเขา พี่ก็ยินดีนะ พี่ว่ามันคุ้ม อย่างน้อยๆชีวิตเราเกิดมาเราก็ได้รู้จักความรักกับเขา
ครูคะ ไปลอยกระทงกันไหมคะ
ไปกันหลายๆคนสนุกดีนะคะครู
จริงสิครับครูไปลอยกระทงกันดีกว่านะครับ
ไปไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ นี่ก็เลยทำมาเผื่อครูด้วยค่ะ
ขอบใจมากจ้ะป้า
อ่ะกระทง นี่เงินทอน
ขอบใจ
โถ่เอ้ย นึกว่าอยากจะลอยกระทงคู่กับเรา ที่ไหนได้งก
จะเปลืองตังค์ซื้อทำไมอีกล่ะ ก็ลอยด้วยกันสิ จะได้ไม่เป็นขยะให้กับแม่น้ำไง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ แต่ว่าต้องอธิษฐานคู่กันนะ
ก็ได้
ลอยกระทง จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานกันดีกว่า ได้ไหม
ได้แล้ว
ได้แล้ว มา
พอยัง พอยัง แจ้น
เฮ้ย ฮะ
เสร็จยัง
เสร็จก็ได้ ลอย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  ลอย ลอยเลยกระทงหลงทางกระจาย ปีหน้าเนี่ยให้เกียรติมาลอยกระทงคู่กับผมหน่อยนะครับ
จะบ้าเหรอทำไมต้องเก๊กเสียงหล่อด้วย หัน นี่มันยอดกับพี่แก้วนี่
เออ น่ารักดี เฮ้ย สมเหมือนกันนะ น่ารักดี
อธิษฐานสิครับครู ความทุกข์ใดๆที่เกิดขึ้นกับครู ผมขอให้น้ำของพระแม่คงคาช่วยชะล้างให้มันเบาบางลงด้วยนะครับ ครูรู้ไหมครับ เวลาที่ครูยิ้มอ่ะโลกทั้งโลกผมก็ยิ้มตามไปด้วย แต่เวลาที่ครูทุกข์ ผมอยากบอกให้ครูรู้ว่า ผมก็ทุกข์ไม่น้อยไปกว่าครูเลยนะครับ
เวลาที่พี่ไม่มีใคร พี่ก็มียอดนี่ละจ้ะที่คอยเป็นกำลังใจให้พี่ ลอยกระทงนะ ไปไปไป
ระวังนะครับครู
เอาไหนดีจ๊ะ
โอ๊ยทำไมนี่เปียกๆอ่ะ ไปเก็บมาเหรอ
อุ้ยไม่ใช่นะสงสัยกระทงมันหลงทางมาสิ
เอาไปเจอมันได้ไงอะจ๊ะ
ก็ต้องดักรอกันนิดนึงแหละ
อ้าว นางเงิน
ป้า
กระทงคร
เอาอันไหันดีอะป้า
บ
เอาไหนก็เอาไปสิ
ไม่ใช่ถามว่าป้าซื้อให้หนูอันไหน
ซื้อให้หนูอันไหนอะไรนี่กระทงเนี่ย เงินใครเงินมันอยากได้บุญก็ต้องเอาเงินตัวเองซื้อเองบุญใครบุญมัน
งั้นบุญนี่หนูขอนะป้านะ แล้วป้าก็ซื้อใหม่ให้อีเงิน แล้วก็ป้าซื้อใหม่อีกอันหนึ่งด้วย ป้าจะได้บุญ3 เท่าเลย
โอ้ยมันเลทเนี่ย
อันไหนดี
กระทงแกหายไปไหน
ให้ยอดไปแล้ว
ให้มันไปไหมทำหน้าใหญ่
ป้าป้าป้าสวัสดีสวัสดีป้าลอยกระทงเหมือนกันเหรอป้า
ค่ะ
ดี
เจอยอดไหมคะ
ยอดเหรอ
ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เจออยู่ตรงนู้นนะเห็นลอยกระทงอยู่กับพี่แก้วครับ
อ๋อ
ดูพี่แก้วสดชื่นขึ้นนะคะ
ใช่
คู่นี้นะเขาติดอยู่กับปลาท่องโกเนี่ยถ้าเห็นไอ้ยอดก็ต้องเห็นครูแก้วด้วยตลอดแหละ
ใช่ ถ้าคนไม่รู้จักก็คิดว่าสองคนนี้ก็เป็นแฟนกัน ใช่ไหมป้า
นี่ปากเสียนะเงินอย่าไปพูดอย่างนี้นะมันไม่ดีคนในหมู่บ้านเขารู้ว่ามันดีที่ไหนอะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณแจ้นสองคนนั้นเขารักกันเหมือนพี่น้อง
ใช่เหรอป้าคู่นี้นะดูแบบหวานแหววเห็นพี่แก้วนี่นะโน้มคอทำตาแบบปิ้งปิ้งปังปิ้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 ง
คุณข้าวฟ่างขาสองคนนี้เขาดูแลกันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไปอยู่แล้วไปแล้วน้องไปดู
เอาบุญป้าขึ้นไปไปแล้ว
อาบน้ำนะลูกนะ เกรดออกหรือยังจะยอด
ยังเลยครับคงต้องรอฝึกงานก่อนนะครับ
ดีสิจะได้ได้ประสบการณ์
แต่บริษัทที่มหาวิทยาลัยส่งไปเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับ
ยิ่งดีใหญ่ยอดต้องตั้งใจทำงานนะพี่รู้มาว่าถ้าเราตั้งใจทำงานดีๆแล้วเขาชอบเนี่ย จบปุ๊บเขาก็ให้เราทำงานเลย
แต่ผมว่าจะไม่ไปนะครับ
ทำไมอะจ๊ะ
ผมเป็นห่วงครูนะครับ
ไม่ได้นะยอด มันเป็นอนาคตของยอดไม่ต้องเป็นห่วงพี่หรอกพี่ดูแลตัวเองได้
ครับ
แชมพูมัน
เปียกหมดเลยตัวเล็กนะตัวเล็กเปียก
เปียกหมดเลย เปียกหมดเลย
ขอบคุณครับ
ดูสิ ยอด น้ำ อย่างนี้ก่อนนะลูก
ขอบคุณครับ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก เนี่ยไหน ตัวเล็กเอ้ยเอาเดินเล่นไปลูกไปเดินเล่นเดินเล่น